พี่น้อง เขียวเสวย ออกนอกฤดู ความติดหมาก เป็นหมดต้นเลย เป็นดอกนำ เรื่อยๆ บ่ได้กินบักม่วงเขียวเสวยนอกฤดูบ่พี่น้อง บ้านเนาะ เป็นทรงเลย ทางนี้กันนะ โอ้ ทางนี้ก็หลายอยู่พี่น้องพุ้นนะ โอ้ พุ้น ความติด เครื่องแมงวัน โอ้ แมงจีนูน มนเจาะพุ้น ความสิใหญ่แล้ว